7 ข้อความสำเร็จจากเดล คาร์เนกี้ เดล คาร์เนกี้เป็นนักเขียนและอาจารย์ชาวอเมริกันผู้พัฒนาหลักสูตรการพัฒนาตนเอง ทักษะการขาย การฝึกฝนทักษะองค์กร การพูดในที่สาธารณะ และทักษะระหว่างบุคคล คาร์เนกี้เกิดในครอบครัวที่ยากจนนะคะ แต่ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ หนังสือที่เขาเขียนแล้วเป็นที่รู้จักกันดีคือหนังสือชื่อว่าวิธีชนะมิตรและจูงใจคน 7 ข้อความสำเร็จจากเดล คาร์เนกี้ 1. มีเป้าหมายที่ชัดเจน เราต้องกำหนดเป้าหมายก่อนนะคะ ว่าเป้าหมายของเราคืออะไรให้มันชัดเจน 2. กำหนดเวลาที่ชัดเจน ถ้าเรากำหนดเวลาที่ชัดเจน เราก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ 3. มีวิธีการที่ชัดเจน เมื่อเรามีวิธีการที่ชัดเจน เราจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ 4. ลงมือทำอย่างจริงจัง เมื่อมีวิธีการแล้วเราต้องลงมือทำอย่างจริงจัง เราถึงจะประสบความสำเร็จ 5. ไม่สำเร็จเราไม่เลิก เราต้องไม่ย่อท้อนะคะ เมื่อมีอุปสรรคต่างๆเข้ามา เราต้องไม่เลิก 6. ไม่สำเร็จเราไม่ถอยค่ะ ถ้าเรายังไม่สำเร็จเราห้ามถอยเด็ดขาดนะคะ เราต้องสำเร็จค่ะ 7. ไม่สำเร็จเราไม่ยอมแพ้ เราอย่ายอมแพ้นะคะสำหรับเรื่องของความสำเร็จเราตั้งใจแล้วว่าเราจะประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ เราก็ต้องทำให้ได้ค่ะ ข้อคิดดีๆ แง่คิดดีๆ จากคนที่ประสบความสำเร็จจากเดล คาร์เนกี้ ช่องโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต